สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของดีนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวง ห้าร้อย ปี
ห้าร้อยพรรษา
โอ้ ห้าร้อย พรรษา นี่ค่ะ ของแท้เลยนะคะ
ของแท้ต้อง อาซอโซ่รุ่น
เอ้ย เพื่อนๆดูนะคะ ชัดไหม ว้าว เป็นบุญมากเลยค่ะ
อธิษฐานได้
นางอธิษฐานทาโอยนี่
ว่าอะไรก็ได้
เป็นบุญมากเลยค่ะ วันนี้ได้ชมเป็นบุญตามาก เหรียญ
ห้าร้อยพรรษา
ห้าร้อย พรรษาของหลวงปู่สวงนะคะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก
ไม่มีองค์ไหนรุ่นเกินรุ่นนี้แล้ว เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่โดยตรงเลย ที่หลวงปู่ทำเหรียญรุ่นแรกคือรุ่นนี้เลย นอกนั้นก็ทำตามตามกันมา
อ๋อ
นี่คือรุ่นแรกของหลวงปู่
เป็นเอกลักษณ์เลยที่เป็นบางปลายแหลมใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็ อ่า หางเรียว อ่า หางเรียวบาง บางหางเรียวที่เขาว่ากันบางมากนะครับ
เนี่ยค่ะบางหางเรียว บางมาก
ถ้าปลอมมันจะหนา นี่บางมากนะครับของแท้เลยตอนนี้
เนี่ยบางมากเลยค่ะ ของแท้เลยนะคะ
แล้วก็ คือ
พี่พันธุ์ได้มายังไงคะ
ไม่ คือหลวงปู่ที่เคยอยู่กับหลวงปู่สวง ท่านเดินทำถ้ำก็อยู่ในคณะที่ทำรุ่นห้าร้อยพรรษาอยู่กับหลวงปู่ตอนนั้นด้วย
อ๋อ
นะได้มาจากหลวงพ่อ ตอนนี้ท่านก็ยังอยู่นะ
คนสนิทของหลวงปู่สวง
คนสนิทเลยและคนเดินตามตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านยังไม่ ตั้งแต่ท่านยังผมยาวอยู่เลย <laughs> เป็นสนิทของหลวงปู่สวง
อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยว PARADEE FARM จะขอพรแล้วก็ขออธิษฐานพรนี้ให้สำเร็จดังที่ขอ เดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานนะคะ
ได้ได้
ค่ะ
ไม่กล้าไปอัดกรอบกลัวเขาจะเปลี่ยน
อ๋อ
<laughs> ไม่กล้าไปอัดกรอบนะเขาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่กล้าเอาไปอัดกรอบเพราะว่ากลัว
ไม่กล้าไปอัดกรอบนะคะ กลัว
กลัวเขาจะเปลี่ยน
กลัวมันไม่กลับมาเหมือนเดิม
ครับถูกต้องเลยแม้แต่ไป่เลี่ยมทองอย่างเดียวไม่กล้าเลย
ใช อุ้ยถ้าเลี่ยมทองแล้วใส่แขวนคอคือจะ
สวยมาก
สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก ดูชัดๆนะคะ
นะ
เซียนพระน่าจะรู้นะคะ
เซียนพระท่านจะรู้
ค่ะ
บางนะครับ
โอ้ เป็นบุญ
เรียวบางหางเรียว
ขออนุญาตอธิษฐานนะคะ
อะไรจ้ะ สาธุหลวงปู่
โอ้ย นี่ค่ะ ขอพรแล้วหลวงปู่ให้สำเร็จแน่นอน
อ๋อ
ค่ะ
ขอพรในทิศ
คืนเจ้าของนะคะ
ขอพรในทิศพันธ์เด้อ
ขอคืนเจ้าของ
สาธุหลวงปู่เด้อสาธุสาธุ นี่
นี่ค่ะ วันนี้เราได้เห็นของดีนะคะ
บาง บางจริงๆนะบาง
บางมาก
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 แล้วเหรียญที่สามารถทำให้บางขนาดนี้ แล้วก็ไม่ใช่มันคล้ายๆออกทองเลยนะ ดูดีๆนะคล้ายๆออกทองด้วย
ใช่
ไม่ใช่แบบเป็น คล้ายๆออกทอง
ใช่ เป็นทองสำริดไหม
ทองสำมันกลางทองสำริดก็ไม่เชิงนะมันเหมือนกับบอกไม่ถูกอะนะ
เนี่ยค่ะ เพื่อนดูนะคะ
บอกไม่ถูก
สวยมากเลยด้านหน้าในด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นบุญของ PARADEE FARM มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ
สาธุ
ขุมทรัพย์พญานาคค่ะ นี่ค่ะ นักข่าวระดับอาเซียนเลยนะคะ วันนี้ได้เอาของดีของหลวงปู่สวงที่เป็นพระรุ่นแรก
รุ่นแรกของแท้รุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะครับ
ค่ะ รุ่นแรกของแท้ของหลวงปู่เลย วันนี้ได้มาให้พาราดีอธิษฐานขอพรด้วย
ไม่
ขอบคุณมาก ๆเลย
ไม่มีให้บูชาแล้วบอกไว้ก่อนแล้วไม่มีนะ
ไม่มีให้บูชาด้วย
แล้วที่ที่ให้โชว์ไม่ใช่ว่าเราจะโฆษณาให้บูชาไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ให้ดูให้ขอพรเฉยๆเนาะ
ค่ะ ให้ดูได้เป็นบุญตา
จ้า
เนี่ยค่ะ
เพราะว่าไม่มีจริงๆไม่มีให้บูชาจริง
ค่ะ
นะครับองค์
มันมีมีองค์เดียวใช่ไหมคะ
มีองค์เดียว
อ่าถือว่าเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ นี่ นักข่าวพี่พันธ์ค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์พญานาคฝากช่องด้วยนะคะ
เพจขุมทรัพย์พญานาค
แล้วก็เพจขุมทรัพย์พญานาคด้วยนะคะ แล้วก็ PARADEE FARM ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สาธุสาธ
ขอบคุณค่ะ See you take care นะคะ
ุ